น้ำมันดิบตลาดโลกเมื่อคืนเขย่าโลกแล้วฮะ ขึ้นทะลุกว่า 90 ดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นราคาที่สูงสุดตั้งแต่ต้นปีและมาเร็วกว่าที่คาด ระวังหน้าร้อนนี้ดีด 95 ดอลลาร์สหรัฐ สัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังจะมีต้นทุนของภาวะราคาน้ำมัน และนั่นจะส่งต่อไปที่อะไรครับ เงินเฟ้อดื้อเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord eHEV น้ำมันดิบตลาดโลกเมื่อคืนเขย่าโลกแล้วฮะ ขึ้นทะลุกว่า 90 ดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นราคาที่สูงสุดตั้งแต่ต้นปีและมาเร็วกว่าที่คาด ระวังหน้าร้อนนี้ดีด 95 ดอลลาร์สหรัฐ สัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังจะมีต้นทุนของภาวะราคาน้ำมัน และนั่นจะส่งต่อไปที่อะไรครับ เงินเฟ้อดื้อเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับ ตลาดซื้อขายน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐในคืนที่ผ่านมานะครับคึกคักทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะทางด้านของ NYMEX ก็คืออเมริกา แล้วก็เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือ ที่น่าสนใจคือเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือครับเพราะอะไรฮะราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยขึ้นไปนะครับปิด 90 เหรียญ 65 เซนต์บวกเหรียญ 30 สูงสุดในรอบ 5 เดือนครั้งใหม่ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าระหว่างวันมันสูงกว่านั้น มันไปถึง 90 เหรียญ 81 เซนต์ นับเป็นราคาน้ำมันดิบที่เกิน 90 เหรียญตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นครั้งแรก ที่ผ่านมา และเป็นราคาน้ำมันดิบที่แตะระดับ 90 และแพงที่สุดในรอบ 5 เดือนเกิดขึ้นจนได้ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบของ NYMEX นิวยอร์กสหรัฐนั้น เป็นครั้งแรกที่แตะเกิน 85 ดอลลาร์สหรัฐ และแพงที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้ และแถมเมื่อคืนไปต่อเป็น 86 เหรียญ 59 เซนต์นั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับกำลังจะบอกว่า ด้วยสถานการณ์ของภาวะตึงตัวของตลาดโลกโดยเฉพาะน้ำมันดิบนั้นเกิดขึ้นชัดเจนแล้วนะครับ คลิปเมื่อวานนี้ทำไปแล้วนะฮะว่าธนาคารอะไรมองอะไรและปัจจัยมันคืออะไรนะครับว่าเขาจะเห็นราคาน้ำมันไปถึงหน้าร้อนนี้ 95 ดอลลาร์ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนคือ 1 มันมาเร็วกว่าที่คิด ไม่มีใครคิดนะครับว่า 90 ดอลลาร์จะได้เห็นต้นไตรมาสที่ 2 ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่วันที่อะไร วันที่อะไรฮะ5 เมษายนถูกไหมฮะเราอยู่กัน 5 เมษายนเองยังไม่จบไตรมาสหนึ่งเลยนะฮะแต่ 90 ดอลลาร์มาแล้ว 2 นี่คือราคา 90 ดอลลาร์ที่มาก่อนช่วงของการใช้น้ำมันมากที่สุดในเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกช่วง อะไรฮะ summer season ช่วงขับรถขับราของอเมริกา ซึ่งก็คิดว่ามันควรจะมาช่วงนั้นคือ 90 แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขับรถขับราเข้าหน้าร้อนเลยมาแล้ว 90 ดอลลาร์นี่คือปัจจัยที่ 2 สิ่งที่มาต่อนะครับในปัจจัยที่ 3 คืออะไรครับ การตัดสินใจตรึงลดกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปกพลัส ลงวันละ 2.2 ล้านบาร์เรลอย่างต่อเนื่อง เดิมทีมติเขาบอกว่าจะจบในไตรมาสที่ 2 แต่หลังจากการประชุมเมื่อวันก่อนเขาบอกว่ายังไปต่อเพราะฉะนั้นแสดงว่าในไตรมาสที่ 2 นี้ไม่มีการเพิ่มกำลังการผลิตกลับมาเป็นที่เดิม ตราบใดที่ 90 ดอลลาร์นั้นเขาอยากจะเห็นให้มันนิ่งๆนานๆในสายตาของกลุ่ม โอเปกพลัส เพราะตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ3เดือนแรกเนี่ยมีเนี่ย70บ้าง80บ้าง60ไม่มีมี70กลางๆ70แก่ๆไม่เคยเห็น90เลยงั้น โอเปกพลัส ก็ต้องเห็นไหมฮะรายได้เขาก็หาย ในแต่ละประเทศเองก็มีปัญหากับรายได้ของการขายน้ำมันซึ่งไม่ไปถึงเป้าหมายที่มองไว้คือ90 ดอลลาร์นะครับดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้ในขณะนี้เมื่อผนวกกับปัจจัยอื่นที่ทำให้ลดกำลังการผลิตไม่พอโดยเฉพาะทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเช่นประเทศรัสเซียเนื่องจากว่าถูกยูเครนใช้โดรนติดอาวุธและก็ขีปนาวุธเข้าโจมตีนะครับโรงงานกลั่นน้ำมันสำเร็จรูปทั้งมีขนาดใหญ่ที่สุดในรัสเซียและก็อีกหลายแห่งก็เลยตอนนี้ทำให้เนี่ย กำลังการผลิตน้ำมันสำเร็จรูปของรัสเซียเนี่ยหายไปถึง 7% ในตลาด เนี่ยเห็นไหมฮะปัจจัยร่วมของทั้งทองคำที่แพงและน้ำมันที่พุ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกันมีปัจจัยร่วมตัวหนึ่งก็คือ ภาวะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรงโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่เป็นเจ้าแห่งการผลิตพลังงาน ซึ่งคือรัสเซีย นะฮะดังนั้นไอ้90 ดอลลาร์ที่มาก่อนการหรือว่ามากว่าที่คาดไว้เป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะอะไรฮะ ระวังนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันพรุ่งนี้มีผลอีกยุ่งต่างหากนะฮะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยค่ายไหนที่ขึ้นแล้วฮะเชลประเทศไทย เชลขึ้นราคาน้ำมันดีเซล3วันติดกันนะฮะ40 สตางค์ต่อลิตร เช้าวันนี้ก็ขึ้นอีก10 สตางค์นะฮะและโดยเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยมา90และอย่างปัจจัยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นเย็นวันนี้ติดตามดีๆนะฮะ ปตท.บางจากอาจจะตัดสินใจขึ้นราคาน้ำมัน ในประเทศอีกนะครับนะฮะและจะเป็นการขึ้นน้ำมันครั้งที่9ติดต่อกันหรือเปล่านะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ 15-17 วันผ่านมา ท่านผู้ชมรู้ไหมครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้เราใช้ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับแพงขึ้นมา 15% แล้วนะครับภายในเวลาเพียงแค่3เดือนกับอีก1สัปดาห์นะฮะดังนั้นสัญญาณของราคาน้ำมันดิบมา90 ดอลลาร์ตั้งแต่ต้นไตรมาส 2จึงเป็นสัญญาณที่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันแล้วนะครับ